มาครับทุกท่านเราก็มาต่อด้วยนะครับกับโลกอีตูในอีตู part one นะฮะด้านหลังโกดังสินค้ามีชายแก่คนหนึ่งง่วงอยู่กับการซ่อมหุ่นเงาตาของหุ่นเงานั้นกระตุกเล็กน้อยราวกับว่ากำลังหลับฝันอยู่ ข้าเข้าใจว่าทุกอย่างเริ่มขึ้นตอนที่เจ้ากระโดดข้ามเวลาตอนนั้นเองที่อีตูหายไปจากโลกนี้แล้วเจ้าก็มาแทน เจ้ามาแทนอีตูแต่ข้าก็ยังเห็นภาพเขาตลอดว่าอีตูคนนั้นคือใครกันแน่เขาเป็นคนจะไม่ค่อยพูดถึงตัวเองสักเท่าไหร่ ทำไมการไม่มีอยู่ของเขาถึงเปลี่ยนแปลงโลกได้มากมายขนาดนี้ข้าจะต้องหาคำตอบให้ได้เจ้าได้ยินไหม Transform อีตูโลกของอีตูนะครับก็อีตู part นั่นแหละอืม มานะครับ ได้ยินข้าไหมข้ายังชั่วเล่นเอาเหนื่อยเว้ยนี่เป็นยุคสมัยไหนวะยุคที่ข้าอยู่กับการซ่อมหุ่นเป็นเรื่องกล้วยๆระบบอัลกอริทึมในการต่อสู้ของเจ้าก็ปกติดีข้าโปรแกรมตรงนู้นตรงนี้นิดหน่อยให้เจ้ากลายเป็นหุ่นคุ้มกันข้าหุ่นมือขวายังไงวะ อดพูดกับเจ้าไม่ได้เลยเจ้าดูเหมือนมนุษย์เหลือเกินรู้สึกแปลกๆพิกลยังไงไม่รู้ต้องเป็นฝีมือการออกแบบของโอคาดะแน่ๆเขาเป็นคนสร้างเจ้าใช่ไหม ข้าคุยกับมนุษย์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะอ่ะมีหุ่นกำลังมาทางนี้ได้เวลาทดสอบคำสั่งคุ้มกันของเจ้าแล้วหนึ่งสองเจ็ด มานะฮะทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมไม่มีเสียงของอาวุธนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะฮะเพราะว่าผมได้ทำการปิดเสียงอาวุธนะครับแล้วก็ปิดเสียงเกมด้วยเสียงที่ทุกคนได้ยินก็คือผมจะไปเอามาจาก YouTube นะฮะแล้วก็เสียงที่ผม <laughs> คือง่ายๆผมจะอัดแต่เสียงพูดผมอะเพราะว่าแม่ผมบอกว่ามันค่อนข้างจะรำคาญนะฮะคือ ไม่ <laughs> ต้องถามนะว่าทำไมผมถึงไม่เข้าไปเล่นในห้องนะฮะเพราะว่าตอนนี้นี้คือยังไงวะ มันแบบ <laughs> อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับนั่งแต่ในห้องคือมันแบบทำงานทั้งวันนะเออแบบจูเจอแต่มุมแบบเดิมๆแล้วมันยังไงอะฮะมันไม่มีกระจิตกระใจนะครับผมมาก็ <laughs> เรียนออนไลน์ค่อนข้างที่ทำผมเครียดนิดนึงนะฮะก็เลยแบบเปลี่ยนมุมนิดหน่อยก็อืมเอาไปใส่เพลงก็ได้นะฮะสำหรับผมนะแหมเดี๋ยว part แบบหลังๆเดี๋ยวผมจะไปนั่งเล่นในห้องปกติละขอเล่นแบบ <laughs> ข้างนอกตรงห้องโถงสักหน่อยนะฮะ เรียบร้อยนะครับชนะไป เราอัพพลังมาเยอะอี การพากย์อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเพราะว่า part นี้ผมค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึงนะฮะ เจ้าเองก็สู้เก่งไม่เบานี่ว่าทำไมหุ่นตัวนั้นเอาชนะเจ้าไม่ได้ไม่เป็นไรเราจะออกจากที่นี่กันดีกว่าแต่ว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ เห็นหอคอยที่กำลังสร้างอยู่ตรงนั้นไหมสงสัยจังเลยว่ามันคืออะไรทำไมมันมีทหารคุ้มกันเยอะแยะไปหมดโชคดีจังเลยที่มาเจอข้าให้ตายสิ หยุดอยู่ตรงนั้นไอ้แกนางหญิงคิซุเนะข้าเจอตัวพวกมันแล้วเจอโพซิมาแล้ว อ้าว <laughs> เราเป็นหุ่นยนต์นะ อีกแล้วเหรอโพซิมาสามวันเชียวนะที่ข้าพลิกแผ่นดินตามหาเจ้าแต่เจ้ากลับมาซุบหัวอยู่กับเจ้าตาแก่ยาจกนี่ เจ้าพูดได้ด้วยเจ้าเป็นหุ่นเงาไม่ใช่หรือฟ็อกใครสอนเจ้าพูดมันถูกกฎหมายงั้นเหรอ นั่นปากหรือนั่นกระไร นายหญิงคิซุเนะท่านคุยกับโพซิมาไปก่อนข้ากับเด็กๆจะสั่งสอนมารยาทให้กับตาเฒ่าคนนี้สักหน่อยโอ้โหมันดูถูก หุ่นข้าคุ้มครองข้าด้วยคำสั่งหนึ่งสองเจ็ด เรียบร้อยนะฮะ part นี้เราเป็นเบ้อย่างเดียวนะครับผม <laughs> รับบทเป็นเบ้อย่างเดียวนะฮะแน่น่าเศร้า มา สับแล้วดึงเดินหน้า ตาม step นะฮะแล้วก็ถอยเรียบร้อย แตก <laughs> อัพพลังมาเยอะนะฮะ แน่ พอขึ้นโลกอีจู <laughs> พอขึ้นโลกอีตูแล้วแบบยังไงฮะมันจบไวนะครับมันจะไม่เหมือนโลกจูนเพราะโลกจูนนี้กว่าเราจะแบบได้ค่าความคงทนเราต้องแบบเก็บให้ครบเซตหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นโลกอีตูนี่คือแบบได้แค่แบบชิ้นเดียวเป็นของใหม่มันก็ได้ค่าความคงทนแล้วนะฮะมันเลยจบง่ายนิดนึงนะครับแต่มันจะไปยากช่วงแบบเอ่ออีตู part สามอะครับเพราะว่าของที่เราเริ่มได้เยอะๆอะมันจะแบบเริ่มหาแทบไม่ได้แล้วนะของใหม่ๆอะอืม มันจะได้ของซ้ำๆเนี่ยมันจะไปยากตรงนั้นแหละ แต่ก็ชิวๆนะฮะ แย่แล้วโพซิมาเจ้าถูกเปลี่ยนโปรแกรมให้ทำตามคำสั่งแต่เท่านี้เขาทำอะไรกับเจ้าบ้างเนี่ย โอ้ยหยุดพร่ำซะทีข้าก็แค่ซ่อมหุ่นมีหุ่นทรงพลังโจมตีเจ้านี่แล้วก็จุดๆๆๆนะฮะ <laughs> นายหญิงถ้าไม่มีใครมายุ่งกับสมองของโพซิมาแบบนี้รีบปิดระบบของเขาจะดีกว่าก่อนที่มันจะสายเกินไปกิสโมพูดถูกโพซิมาข้าขอโทษด้วยข้าจำเป็นต้องปิดระบบการทำงานของเจ้าจนกว่าเจ้าจะได้คุยกับบอสเชื่อข้าข้าไม่ทำให้เจ้าผิดหวังแน่ จริงเหรอ <laughs> ข้ามีตัวตนแต่มันก็เป็นเพียงความเป็นไปไม่ได้ของการมีตัวตนของข้าและร่างก๊อปของทายาทที่มาแทนตัวข้าก็คือหุ่นเงามึนตึบไปหมดแล้วตอนนี้ พูดให้ถูกก็คือหุ่นเงาโพซิมาใกล้เคียงกับมนุษย์หนึ่งเดียวไม่เหมือนใครแทบจะแยกไม่ออกด้วยซ้ำหุ่นตัวนี้ตามล่าหุ่นอื่นๆงานของโพซิมาก็คือการกำจัดหุ่นไร้ประสิทธิภาพแต่ภารกิจสุดท้ายของนางก็คือนางทำพลาด เจ้านึกภาพออกไหมว่าความฝันของเจ้าจะกลายเป็นจริงแบบนี้อีตูเจ้าจะต้องสละอะไรอีกหลายอย่างเพื่อสิ่งนี้จำได้ไหมสิ่งแย่ๆที่เคยทำอ่ะ มานะครับต่อสู้ในฐานะอีตู ไอตัวนี้ผมเคยเล่นกับมันไปรอบหนึ่งนะฮะ <laughs> ผมก็พอรู้อยู่ว่ามันจะโจมตีเรายังไง เพราะฉะนั้นอย่าไปอยู่ใกล้มันนะฮะ มาถ้าเราแบบไปอยู่มุมกับมันนี่คือจบเลยอะ <laughs> ไม่ใช่หรอกครับคือผมไม่ถนัดเวลาเราอยู่ใกล้มุมมาเล่นเป็นตัวอีตูด้วย Come on man เสิร์ฟมาก็จัดไปเรียบร้อยเอ้ยทันไหมวะไม่ทันเอ้ยทันว่ะ <laughs> ถ้าเมื่อกี้ไม่ทันเราก็จะได้สู้เขาอีกนิดหนึ่งนะฮะ มา ผู้ทรมาน สู้ Come on man อุ้ยโดนจนได้ อย่า อืมยิงไปก่อนนะฮะ อุ้ยโดน โอ้โห <laughs> มันมี Shadow อ่ะเดี๋ยวรอ Shadow เต็มก่อนนะฮะอืมเต็มละ มาจังหวะนี้แหละโอกาสของเรามาถึงละอุ้ย อืมมันอ่ะรอรอรอจังหวะมาฮะ โอเคตรงนี้แหละ รอมันลุกก่อน อืมใส่ฮะ ลุกอีกลุกอีก ล้มไปอีกรอบไปฟ้าไปหลังมันแล้วสับอุ้ย เรียบร้อยฮะ <laughs> แม่ผมพอจะจำได้อยู่นะครับว่าไอ้ตูเนี่ย skill Shadow มัน warp นะฮะ warp ไปหลัง อีกสองตัวก็น่าจะจบแล้วนะฮะผมจากที่ผมดูดู ใบหน้าของชายผู้นี้ ข้าจำไม่ได้แต่ที่จำได้ก็คือความรู้สึกที่ชื่นชมในขณะเดียวกันแล้วก็อยากให้เขาหายไปเสียพ้นๆข้าเกลียดเขา จริงๆแล้วเจ้าก็รู้จักชายผู้นี้ดีแต่ความทรงจำของเจ้าส่วนหนึ่งได้หายไป มันถูกบล็อกไว้ข้าเข้าใจที่เจ้าพูดข้าพยายามที่จะไม่หันหลังกลับไปมองแต่ใครบางคนอยู่ตอนนั้นตลอดเวลาข้ารู้สึกได้ มีใครบางคนหลอกพวกเราใช้กลอุบายหลอกลวงเจ้าเจ้าก็รู้หรือเปล่าอีตู รู้สิว่าทั้งคู่ถูกหักหลัง คิซุเนะข้าจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายระบบกลไกของโพซิมาเสียหายข้าจะส่งมันไป format โปรแกรมใหม่ไม่มีอะไรต้องพูดซ้ำอีกครั้ง นางพูดถูกคิซุเนะเรื่องนี้เกิดขึ้นในขอบเขตของกิโบถ้านางนานามิเกิดแฮกโพซิมาขึ้นมาได้แล้วก็ โพซิมาได้ยินไหมก๊อกก๊อกให้ตายเถอะตอบหน่อยอ้ายโบโลทำลายระบบการพูดของโพซิมาแน่ และระบบอื่นๆทำงานปกติหรือเปล่าโพซิมาถ้าเจ้าฟังเข้าใจได้โปรดไว้ชีวิตองครักษ์ของข้า มาฮะต่อสู้ องครักษ์ของจูน <laughs> ไม่ใช่แต่หมัดด้วย จะรอให้ Shadow เต็มคงจะไม่เป็นผลที่ดีเท่าไหร่นะฮะ มาหมัดเดียวจอด เอื้อล่วง <laughs> เลือดเหลือน้อยนะฮะ มายกที่สอง รีบเล่นรีบจบนะฮะ แม่เที่ยงคืนนะวันนี้นอนตีหนึ่งแน่ๆ ไม่ <laughs> อยากจะบอกเลยนะครับว่าพรุ่งนี้ก็มีเรียน ดึงซะหน่อย โอเคได้อยู่นะครับ น่าจะเหลืออีก ตัวเดียวมั้งบอสนะฮะถ้าผมเดาบอสเหลืออีกหนึ่งตัวก็น่าจะเวลสามห้าก็จบไอตัวขั้นที่หนึ่งของ chapter นี้นะฮะ น่าประทับใจไม่เบาดูเหมือนโพซิมาจะสู้เก่งกว่าเดิมนะอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าฝีมือตาเฒ่าโบโล ตอนนี้ตาเฒ่านั่นอยู่ที่ชั้นแยกเดี่ยวข้าจะสอบปากคำเขาคืนนี้ข้าว่าเขาเห็นนานามิโจมตีโพซิมามาแล้วหนีไป ฉันแยกเดี่ยวตอนอายุปู่นี้เนี่ยนะกิโบสภาพแบบนั้นไม่มีใครรับได้หรอกเหมือนพาไปฝังในสุสานเลยอ้าวสวัสดีไอวอนด้า จูนกิโบขอโทษด้วยควรต้องขอให้เจ้าออกไปก่อนนักล่าของข้ามีเรื่องประชุมด่วนและนี่เป็นความลับ เรากำลังจะไปพอดีคิซุเนะขอให้โชคดีนะ รีบหนีไปนะ <laughs> คิซุเนะจับโพซิมา อะไรนะบอสแต่ว่าโพซิมาเป็นสุดยอดนักล่าฝีมือฉกาจของ committee ท่านก็รู้นี่ปีนี้เขาช่วยเราจับผู้หลบหนีนับไม่ถ้วนแล้ว คิซุเนะเราไม่มีเวลามาเถียงกันเรื่องนี้นะทำตามคำสั่งซะ คิซุเนะ รับทราบคำสั่งค่ะบอส เรียบร้อยนะฮะถ้าจำไม่ผิด เราต้องสู้กับคิซุเนะนะครับ ผมชอบดาบอะพ็อกซี่ข้าขอโทษ มีสมาธิหน่อย <laughs> ก็อยากเล่นกับแกทำไมอะ ดาวกระจายรัวจะไปไหน จริงๆแล้วเมื่อกี้มันต้องแบบอะไรไงแบบถอยหลังอะผลักหลังอะ <laughs> มาขอตีหน่อยเฮืออุ้ยไม่ทัน แม่อยู่เล่นกับเขาหน่อยนะฮะอ่า เสียบทะลุเลย แม่ damage ดาบแรงมากจึ๊บโอ้ยเจ็บจุงเลยโทษทีกดก็คือกดอืม มาดิเข้ามา ฮึบ โอเคได้อยู่นะครับ มายกที่สองสภาพแวดล้อมที่รุนแรงนะฮะ มาเลยคิซุเนะเออเจ็บจุงเบยอุ้ย แหมเกลียดท่าเมื่อกี้ป่ะมันไวมาก แต่เห็นมีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาบอกผมนะครับว่า chapter หน้า chapter ของ Legion เขาจะเอาดาบอันนี้มานะฮะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะเอามาจริงหรือเปล่า <laughs> แต่ถ้าเอามาก็น่าจะเก็บไม่ยากนะฮะเพราะว่าถ้าอีเวนต์มันแบบเปิดการ์ดไว้ได้ทั้งเซตแบบนี้ก็คงจะได้ชุดคิซุเนะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เป็นอีเวนต์เอาอี มาเลย เจ้าจะเก่งขึ้นขนาดนี้นะพ็อกซี่ มันบอกว่าเราเก่งนะครับจริงๆแล้วเราไม่ได้เก่งหรอกชุดมัน <laughs> ชุดมันพลังโจมตีเยอะนะฮะมันก็เลยแบบเล่นง่ายเฉยๆนะครับ ถ้าพลังโจมตีชุดมันน้อยมันก็จะแบบยากๆเหมือน part ของจูนน่ะ <laughs> อุ้ย มันบล็อกได้พ็อกซี่จะไหวไหมนะ ไหวไม่ไหวก็ชนะแกสองรอบแล้วอะทำไมอะ ไหวไม่ไหวก็เอาให้อยู่อะ <laughs> เอาอยู่เอาอยู่เรียบร้อยนะฮะจบสักที โอ้ยทำเสียงผู้หญิงยากว่ะมันต้องแบบทำเสียงแหบๆแบบ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะฮะ เรียบร้อยนะครับเวลสามสิบห้าจบแชปนี้ คิซุเนะบอกรหัส Activation มาเดี๋ยวนี้ โพซิมาวิ่งวิ่งหนีไปให้เร็วที่สุด ปีศาจทมึนรหัสเก้าจับตัวฮันเตอร์โพซิมาอย่าให้มันหนีไปได้ห้ามพลาดเด็ดขาด บอสข้าขอร้องให้โอกาสเขาอีกครั้งโพซิมาต้องตามล่านานามิได้แน่ คิซุเนะเจ้าเด็กโง่เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับนานามิโพซิมาไม่ใช่หุ่นตัวเดิมที่เจ้ารู้จักแล้วนางคือบุคคลอันตรายโอเคสำหรับ part นี้ผมไปนะบ๊ายบาย